สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมได้มาพบกับคุณลุงมานะนะครับ คุณลุงมานะวันนี้ได้เอาเหยื่อไปล่อปลาเอาไว้ในคลองน้ำนะครับ แล้วล่อไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากล่อปลาไว้เนี่ยเราจะได้ปลาไม่ดูการหว่านแหของลุงนะครับ โอ้โหสวยงามมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าลุงเนี่ยจะได้ปลาดังที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมวันนี้จะโชคดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ลุงมานะบอกว่าปลาไม่ชนแหเลยนะครับ นี่นักทอดแหมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวคุณลุงจะเอาเหยื่อขึ้นมาดูก่อนนะครับ ว่าเหยื่อที่คุณลุงใช้ล่อเนี่ยเป็นเหยื่ออะไร แล้วปลาเนี่ยกินเหยื่อหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมลุงดึงขึ้นมาแล้วครับ เหยื่อที่ลุงใช้ล่อเนี่ยเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นวัชพืชชนิดหนึ่ง ลุงบอกว่าปลาเนี่ยชอบกิน แต่วันนี้ไม่มีรอยแหว่งเลยนะครับ แสดงว่าปลาไม่กินเลย วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะโชคดีได้เห็นปลาในแหของลุงหรือเปล่านะครับ ลุงบอกว่าไม่ไม่มีไม่รู้สึกว่าปลาในชนแหเลยนะครับ เรามาลุ้นนะครับว่าจะโชคดีหรือเปล่า มีไหมครับ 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 ไม่มีสักตัวเลยคุณผู้ชม วันนี้โชคไม่ดีนะครับ